โอเคครับผมผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมผักกาดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Minecraft ใน Minecraft เอาชีวิตรอด อี พี หนึ่ง อีกแล้วนะครับ โอ้โห อี พี หนึ่ง อีกแล้วกับเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเก้าจุดแปด แม่นบอกแม่นแล้ว โอเค กดไปเลย กด play เหมือนเดิมครับผมสร้างโลกนะครับผม แม่ต้องเปิดด้วยการสร้างโลกเองนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่จับเอา เย้ยเขาเปลี่ยนใหม่แล้วว่ะ อู้ว้าว หนึ่งจุดสิบเก้า ว้าว อู้แล้วมันใส่ mod ไงอ่ะ อุ้ย นี่คนมันปรับใหม่เหรอ เนี่ยแล้วกูใส่ mod ไงอ่ะ อะอันไหน mod ตัดต้นไม้วะ เดี๋ยวผมมีแค่ mod ตัดต้นไม้เฉยๆ เดี๋ยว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  ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับขออนุญาตแป๊บนึงนะครับขออนุญาตไปดู ไอ้ แบบไหนว่าแบบนี้ปะ นี่โบที่ใส่ mod ใช่ป่ะ อ่าขอดูแป๊บนึงนะครับผม นะอันนี้ก็เหมือนเดิมนี่หว่า mod ตัดต้นไม้คือ mod อ่าโอเค mod นี้ mod นี้โอเคดูละดูละโอเค แม่ mod mod ดูแปะโอ้โหเปลี่ยนใหม่ สุดยอดมันยอดเยี่ยมมากเลยนะทุกคนนะเพิ่มไปเลย โอเคใส่แล้วใช่ไหมโอเคน่าจะใส่แล้ว เฮ้ย กดได้เลย มาแล้ววะเฮ้ย โอ้โห ดินแดนหิมะเอางี้เลยเหรอท่าน เอางี้เลยเหรอ เอางี้เลยเหรอเอางี้เลยเหรอโอ้เกิดมางี้ คุณ ที่นี่มันที่ไหนโอ้โห เอาชีวิตรอดยากละสิที่นี่อ่ะ โอ้ คนผมจะชีวิตรอดผ่านไหมเนี่ยดูดิ ไปอมน้ำแข็งนะทุกคนเป็นอะไรที่เอาชีวิตรอดยากมากๆเลยนะครับไม่มีอาหารด้วย เติมน้ำแข็งไปก่อน ลงว่ะ นี่นี่ ไป ตัดไม้เลย ปึ๊บ ถามว่าทำไมตัดต้นไม้ทั้งต้นแล้วไม่ได้ทั้งต้นนะมันต้องใช้ขวานอะไรวะขวานขวานหินมั้ง เออขวานหินนะครับ ถึงจะตัดหล่นได้ทั้งต้น อันนี้ใช้มือมันก็เลยแบบไม่ได้นะครับขวานขวานขวานไม้ก็ไม่ได้แล้วคุณต้องเป็นขวานหินเท่านั้นนะ เออ พวกแร่ก็น่าจะแอกหินขึ้นไปมั้ง น่าจะประมาณนั้น โอเคไปทุกคน ผมหา add-on มาใส่เพิ่มอยู่เนี่ยไม่รู้จะเอา add-on อะไรมันผมกลัวมันใส่ทับซ้อนกันแล้วมันเล่นไม่ได้อะ แต่ผมลง mod อะไรมาวะแม่งมันทับกันมั้ง ใส่ไม่ได้ก็เลยไม่ใส่ ก็เลย โอเคไปหาหินกันเลยอันดับแรก โอ้ เอาชีวิตรอดที่นี่นะ มีอย่างเดียวเลย ตกปลาได้เท่านั้นแหละ ถึงจะมีอาหารนะทุกคน ทำการเกษตรเลยไม่น่า ไม่ ไม่น่าจะค่อยได้เท่าไหร่ นะครับ เออพระเจ้า โอ้ ดินที่นี่กลายเป็นน้ำแข็งมาแล้ว ดูสิ มันขึ้นสีขาว มันเป็นเกล็ดหิมะเกาะนะทุกคน ว่าไปเรื่อยเราว่าไปเรื่อย หิน <laughs> แม้แต่หินยัง <laughs> เออดีๆหินยังหายากเลย โอ้พระเจ้าไม่มีหินให้ผมเลย โอ้พระเจ้า โอ้ผมเปิดแสงเล่นเดี๋ยวมันจะได้อันนี้หน่อย เปิดแรงสุดเลย เออนั่นแหละโคตรสว่าง แสบตาซะเหลือเกิน มันเป็นอะไรที่จ้ามาก วิเจอทาน จะมาเอาหินได้เจอทานว่ะ เฮ้ย ดีว่ะ ขอหินสักหกก้อนได้ไหมครับ ขอสักหกก้อนก่อนครับผม กลับลงมาขุดฐานนะ โอเค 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 ขึ้นมา โอ้ แสงสว่าง โอ้เจ้า กิกะ เออ กิกะ บอกตรงว่ากิกะ โอเค แล้วก็ครับ อันนี้ แล้วก็ pickaxe หินมา โอเค แล้วก็นะ ก็นี่นะ มึงอยากเป็นอาหารไหม เนื้อหมาดูน่าอร่อยดีนะ โอ้โห ดูดูดูกดย่อ ฮึบ ขุด โอ้ โอ้ มอดคุณภาพ ดีดีดี ความสบายจะได้ดีขึ้นระดับหนึ่งเลยทุกคน เออ นี่แหละ ผมลงมอดมาเพื่อสิ่งนี้ เพื่อความสะดวกสบายของตัวเราเองยังไงล่ะ โอ้โห ไม่มีมูลค่าแล้ว นี่ แล้วก็ต้นไม้ก็ เก็บไว้ปลูกไหนก็ดีนะ เผื่ออนาคตได้ใช้ โอเค แล้วก็ ตัดไปเลย เพื่อความสะดวกสบายของเราทุกคน นี่ อย่าหา add-on หนุกๆมาใส่นะ แต่ไม่รู้จะเอา add-on อะไร มังกรไหมทุกคน เอามังกรใส่ไหม เออ มันจะทับกันปะวะ กลัว ผมกลัว mod มังกรกับ mod อันเนี้ยมันทับกันอะ เออ กลัวแล้วมันจะเล่นไม่ได้ โอเค เอาละ เอาละ อ้าว หูหิมะขึ้นละ อะไรวะ เฮ้ย เราจะใช้ขวานสับหรือว่าใช้ดาบดีวะ ใช้ขวานก่อนแล้วกัน เออ เออ ขอโทษนะ เจ้างัวใหญ่ ฉันต้องฆ่านาย อ้าว ลืมกดย่อ โอ้ อุ้ย มดสะดวกสบาย รวยไม้บอกตรงตอนเนี้ย รวยมาก รวยแบบรวยเลยตอนเนี้ย รวยแล้ว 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 เอาละ ออกเดินทางกันดีกว่า ตอนนี้เรามีหินเท่าไหร่สิบเอ็ด โอเค อย่าเพิ่งวิ่งครับ ช่วงแรก เดินไปก่อน อืม เจอที่ดีๆก่อน ค่อยวิ่ง มีอาหารเยอะๆก่อนค่อยวิ่งนะทุกคน ช่วงนี้เรายังขาดแคลน ทรัพยากรอยู่นะครับ จริงเราใช้เรือก็ได้นะ เร็วดี ไม่มีไก่ด้วย สวัสดีน้องไก่
Bao nhiêu niềm vui bây giờ
เฮ้ย เกิดจะอยู่ที่นี่วันนี้จำเป็น อืมเลย เออมันไอ้แล้ววะ ข้าวน่าข้าวน่าจะจำเป็น ข้าวน่าจะจำเป็นข้าวน่าจะจำเป็น ฆ่าแกะก่อนเลยสวัสดี อืมอืมเอาไว้ครับเตียง เอาไว้ครับเตียงนะหนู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  เอ้ย มีวิว พอกูมีวัดกูย่อทักต้นโอ้สบายจัด ยาฮู มันก็ยังเป็นต้นสนอยู่ดีนี่หวะ เอาละกัน เอ้ย ก็เป็นต้นสนอยู่ดีอะทุกคน เออไม่ยังเป็นต้นสนอยู่ดีเพราะว่า อยากได้ไม้โอ๊กอะไม้โอ๊กเฮ้ย ทะเลทรายถูกหิมะควบคุม อ๋อมันเป็นเกาะเล็กๆนี่หวะ เฮ้ย หมี ย้ำนะครับว่าหมีนะครับไม่ใช่อย่าฟัง เอ้ยทะเลว่ะที่นี่คือทะเลนะทุกคนเห็นไหมมันมีทรายมีน้ำ ทะเล นี่ก็ทะเล ตายอุ้ย ผมไม่จงใจฆ่ามันนะ <laughs> ผมไม่ได้จงใจจะฆ่ามันนะเฮ้ยเบอร์รี่เอาไปปลูกดีกว่าเออซีรีส์เราต้องปลูกเบอร์รี่ด้วยทุกคน นี่เอามา ขุดอ่ะไม่ได้เหรอ วิอ๋อทำน้ำ นะทุกคนพอเรามีมอดอะไรมันก็ดูดี ถ้าจริงๆนะทุกคนนะ เอาละคำถามคือ เราจะเราจะอยู่บ้านที่ไหน ไอ้ย่าทุกคนเอาที่ไหนเป็นบ้านดี เอาที่นี่มันก็สร้างได้ไหมมันก็สร้างได้นะทุกคนแต่ว่า มันทำฟาร์มสัตว์ฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยมันมีความทำยากนะทุกคน เฮ้ยอ้อยโอ้โห ถามใช่ว่าที่นี่ทำมันทำอะไรได้ไหมมันก็ทำได้นะถ้าเราทำแบบ ขุดหินอะแล้วก็มาสร้างอันเนี้ยเองแล้วหญ้าลามไปอะเป็นสร้างแบบขนาดใหญ่อะให้ ให้พวกงัวอะไรพวกนี้มันเกิดเองก็น่าจะได้นะหรือเปล่า มันจะทำเดี๋ยว เดี๋ยวนะมันเป็นน้ำแข็งนี่มันต้องอันนี้นี่ เฮ้ย บั๊กเหรอ เออมันต้องเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นปะ ทำไมต้นเมื่อกี้ไม่เป็นวะ เฮ้ย บาปไปแล้วไอ้ชาย มีอะไรไหมแถวนี้ มีอะไรไหม มีอะไรหรือเปล่า อาทิตย์จะตกแล้ว น้ำแข็งหมดเลยหรือ ถ้าเป็นน้ำแข็งแม่ก็เอาน้ำแข็งให้สุดไปเลยเอากูไปอยู่ด้านในก็ได้ เฮ้ยเดี๋ยว ฟักทองไม่ได้ต้องปลูกด้วย แม่ซีรีส์เราจะขาดฟักทองไปไม่ได้เว้ย เออเอาไปสร้างเอาไปเลย ไปปกป้อง หมู่บ้านเยติของเรา ไงหมู่บ้านเยติมาทุกคน เออหมู่บ้านเยติก็น่าสนใจนะ อยากให้เพื่อนทำ intro ให้เพื่อนยังไม่ทำให้เลย นี่ไหนกูจ้างมันนะเนี่ยกูไม่ได้ให้มันบังทำฟรีๆนะมันก็ยังไม่เนี้ยให้ เพื่อนคุณภาพ ดีจริงๆไง <laughs> วิ <laughs> จะตั้งให้เราลองลอยช่างเถอะ เอาละนั่นจะครับเตียงนี่ เตียงสีขาวเลยเหรอ เฮ้ยมีสีเหลืองอยู่สีเหลือง ไม่รู้จะเอาสีอะไรละอืมเอาสีนี้แล้วกันอืม เดี๋ยวทำเป็นขั้นบันได ขึ้นมา อึ๊บ ขั้นบันไดมาก อึ๊บเออขั้นโอ้โหขั้นบันไดสุดๆโอเค เอาละทุกคนเราจะมาสร้าง เอาสีเหลืองก่อนแล้วก็เตียงสีเหลืองป้าบ แล้วก็ วางนอน ผ่านคืนแรกโอเค เอาละถามคือเราจะสร้างบ้านแถวนี้นะครับซึ่งเราต้องโละ ป่านี้ออกให้หมดเลย ใช่ซึ่ง เอาพื้นที่ดีๆก่อน เอา ไว้ตรงนี้แล้วกันนะนี่ เอาละ มีมอดนี่มันดีจริงๆเลยนะ ตัดทีเดียวหาย วิพึง พอใจหน้ามึงวะซัดกับกูสักยกไหม พี่หวั่นไหวที่ไหนละน้องมาดิ อ้าว ที่ที่น้องพี่เขียวพี่เขียวมาเร็วมาเร็ว เร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว เร็วเขียวเร็วมาเร็วมาเร็วมามามา เฮ้ยพี่เขียวเร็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 วเออกดกดโดยไม่ติดกดโดยไม่ติด มาดิโหสเต็ปการฆ่าพี่เขียวแบบง่ายดาย โอเคตัดทิ้งแล้วเนี่ยอ่าโอเค เนี่ย สร้างบ้านแถวนี้ก็ดีนะทุกคน อืมหิมะมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เดี๋ยวก็ปกคลุมเอง เอาละมาเรามีไม้อยู่จำนวนนี้มากะคำนวณสร้างเลยแล้วกัน อี พี แรก ห่างตรงนี้สัก สัก สองบล็อกไหมเออ อ่ะโอเค สองสาม อ่าบล็อกที่สี่ตรงนี้ ใครจะสร้างตามก็ได้นะแต่แต่บ้านแต่บ้านมันจะไม่สวยอ่ะ
จะใครกับใครต่อใครจะดูเป็นคนสำคัญ แต่กับฉันคนนี้ทำตัวห่างเหินกับเธอทุกวัน จนถึงในตอนนี้ ตอนที่เธอมีเขา คงสงสัยว่าทำไมฉันต้อง
ออกหรือเอา texture pack texture pack texture pack ออกดีวะหรือเป็นผมว่าน่าจะเป็นที่ mod นะทุกคนดูจากทรง นี่ บ้านเราจะได้เสามาประมาณนี้ ใช่ ผมจะสร้างแบบง่ายๆนะเอาที่วัดเอาที่วัสดุอุปกรณ์เรามีนะครับ คือไม้นี่ จ้ะ จ้ะ
ผ่านเธอถึงเธอมองผ่านไปควรที่พูดออกมาได้มันก็สายเหลือเกินที่เธอไม่รักรักเธอรักเธอเจ็บที่รู้ว่าเธอรักใครรักใคร ถึงเธอรู้ความจริงแล้วเรื่องคงไม่เปลี่ยนไปที่ทำได้ในตอนนี้คือแค่ลืมให้ลง
โอเคมาทุกคน โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับเดี๋ยว ต้องขอตัวไปสร้างบ้านสักหน่อยก่อนอืมเดี๋ยวผมไม่เล่นนอกรอบหรอกเดี๋ยวมันจะ เอ่อพลาดอะไรไปนะครับผมจะเล่นแค่สร้างบ้านแล้วกันเนาะ โอเคหรือจะหรือหรือว่าจะจบจากนี้ก็จะกดออกเลยก็ได้เพราะว่า ไม่อยากเล่นนอกรอบมากเลยครับเดี๋ยวมันจะอันนี้ไม่สนุกนั่นเองนะครับ ต้องติดป้ายไว้ไว้ไหนด้านหน้าไหนข้างหลัง เออโอเค ถ้าใครชอบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันนะครับผมอือฮึ คลิปก็จะมาเดือนเอาเป็นเดือนละคลิปไหม เออเดือนละคลิป ได้ไม่ต้องคิดถึงกันมากโอเคครับผม ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับโอ้ยเกลียดเกลียด ต้องมาลองเลยเกลียดสลักแล้วนี่โอ้ให้ตายเถอะเจ้า ตัดต่อไหมทนตัดต่อไหมถ้าใครอยากให้ตัดต่อนะครับก็เอ้ยไม่สิถ้าใครอยากให้ อี พี หน้าตัดต่อก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะ อี พี นี้ก็น่าจะตัดต่อแหละดูจากทรง ถ้าไม่ขี้เกียจนะนะ อืมถ้าไม่ขี้เกียจอะไรก็อย่าตัดต่อให้นะครับโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ บ้านสวยจริงเลย